ไม่เอาพอมีญาติมา
ได้
อ้าวญาติมาเหรออ้าวใครมา
ใครกันแน่วะใครมาลูกสาวลูกสาวเพิ่งถึง
อ๋อเพื่อนบ้าน
ไปก่อนเดี๋ยวก็เพิ่งถึงเขาเพิ่งถึงเดี๋ยวก่อยคุยนะ
<laughs>
ลองมองเนี่ย
ครับผม
มานะ
ลองมอง
เนี่ยหวานนะ
ไม่ได้ว่าง
ใคร
ใครไม่รู้
ไม่รู้
ใครก็ไม่รู้
อยาก
โอ้ยตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิม
แต่พอนี่ก็อยู่ตัวเดียว
ได้เหมือน
ไอ้
อยู่เหมือนเดิม
เดิม
เก้าอี้ตรงเนี้ยจำได้เลย
เก้าอี้ก็เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
ที่ตอนนั้น
เก้าอี้ก็เหมือนเดิม
มาแล้วก็
โอ้ดูเตาดิโอ้สุดยอดเตาด้วย
เออ
เออเตา
สุดยอดเตา
ฉันมีรูปที่ฉันมาเป่าเตาด้วยนะตอนเด็กมา
เตา เออเตาโบราณนะเนี่ย
อันนี้คือเหมือน สมัยเกาหลี
สมัยกรุงศรีอยุธยา
กรุงศรีอยุธยา
ศรีอยุธยา
เตาโบราณนะจ๊ะ
มันยังไม่แตก
อ๋อ
โอ้โบราณจริงๆเลย
ทำอาหารตรงนี้นะนี่มีฟืนด้วยนะ
มีฟืนด้วยนะ
ข้างหลังบ้านคนใส่รองเท้าอย่างยิ่ง
ต้องใส่ต้องใส่
<sighs> ตรงนั้นจาน มานี่
เร็ว
นี่นะมีต้นไม้ด้วยนะ อุ๊ย
อุ้ย
เสียงอะไรน่ะ
ขอเลี้ยงแมวเหรอ
แมวกัดกันเหรอ
ขอเลี้ยงแมวเหรอ
ว้าววู้ อู้วู้
ตัว
โอ้
รังแมวรังแมวขี้เกียจนี่มันเข้ามาหากิน
ดูสิ
มันเข้ามาหากิน
ไหนดูสิ
ออกข้างนอกมันก็เข้า
โอ้ต้นไม้พอสวยจัง
อ๋อลูกอีตัวใหญ่ที่
เนี่ย
เสียงใครอ่ะเด็กๆใครอ่ะ
แต่
แข็ง
ที่ขามันเตะ
แข็งแรงอยู่
มาเราเสิร์ชสินค้ามาไม่เป็นไร
ได้บนที่ขามันเตะ
ยังแข็งแรงอยู่
เดี๋ยว ให้
แจก
เออ
โอ้
แม่มานั่งนี่มา
มาแล้วมาเป็ด MK มาแล้ว
มาดูหน่อย
นั่นนั่น
ดูหน่อยแม่ มาดูหน่อยนี่เลย
มาดูหน่อยมาดูหน่อย
ค้อนเซน
มาดูเป็ด MK หน่อย
แม่มันน่ะเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน
นั่งไอ้ชุดนี้สวย
เราไปยกเหลยนี่ตู่
ป๊ามานี่นั่ง
เขาเหนื่อยได้เขาพักก่อน
อ่า
เขาเหนื่อย
ไงชุดนี้งามๆก่อน
รู้แล้ว
โอ้
หมอนั่งเนี่ย
นั่งเลยได้ค่ะนั่งนะเดี๋ยวหนูจัดการเองเอาพอไม่เป็นไร
โอ้นี่นี่เป็ด
นั่น
เอาพอนั่งหนู
พอนั่งอย่างนี้เลยจ้ะ
ขอนั่งก่อน
เอาพอนั่งนี่นะ
อ๋อผมต้องนั่งตัว
เก้าอี้นั่ง
อ๋
นั้น
ใช่เพราะว่า
สูงกว่า
อ
ไอ้นี่
นี่
แข็งแรงเอ้ย
ไอ้นั่นโชว์ว่าโจ
จอ
ได้ค่ะ
เลนมานั่งด้วยปลอดภัยอุ้มหน่อย
เหลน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 
มาปลอดภัยอุ้มหน่อยอุ้มแป๊บเดียว
มาให้ เอาพอให้
พอจับแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนก็ได้
นิดนึง อ่ กอดเอาพอท้ายกอดเอาพอท้าย
เดี๋ยวก็เล่นเขาเพิ่งไอ้นี่เดี๋ยวก็เล่น
โอ้
รักกันรักกันรักกัน
อะไรอย่างนั้น
โอ
แกจับไว้
เรื่องอะไรท่านปลอดภัยเยอะลูก
หนักนะ
ดูเป็ด
หนัก
นี่
MK ให้
หนัก
อะไร
หน่อย
ไหม
อย่างนั้น
โอ้
หนักนะคะหนักนะ
ฟังดูด้วยนะ
นี่
วางดูด้วย
เห็นไหม
โอ้มีหมีหยกด้วยเหรอ
ลูกไม่เป็นไร เอาพอไทยใจดีนะลูก
มีหมีหยกด้วยเหรอโอ้ มีหมีหยกด้วยลูก
นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเออบ้านปลอดภัยเลย
ช่วยหน่อยอากงแกะหน่อย
อากงเว้ย
อาโกงอาโกงทำงานค่ะ
แกะ
เออบ้านปลอดภัยนี่เห็นไหมอะไรอย่างนี้
ทำงาน โอ้ยน่ากินจัง
โอ้เป็นอย่างนี้ เพิ่งเห็นว่าเป็นตัวมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
น่ากินจังเลยเนาะอืมได้ได้ได้
อะไรอันนี้ ขอท่านไม่เคยเห็นอะไรอันนี้
อันนี้หมูแดงด้วยนะมีหมูแด
โน มีหมูแด
หมายว่า
ง
ง
อันสูชมซื้อมาเยอะๆหมอแต่หมอ
มีหมูแดงด้วย
เออไม่เป็นไร
เอง
มี
ซื้อมาเยอะ
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้
หมูแดง
ทำไมอยู่
อันนี้หมูแดงยังไม่ได้หั่นนี่ใช่ไหม
เออ หมูแดงยังไม่
เก็บไว้ได้หลายวันอันนี้ยังไม่ได้ลวกนะพอ
จ้ะ
เออฟีดได้เนาะ
ใช่อันนี้ยังไม่ได้ลวกอันนี้ไม่
แล้วนี่
ฟีดแล้วค่อยๆลวก
ลวก แต่เขาบอกเป็ดต้องเข้าฟรีซนะ
หมอน้อง
ได้ค่ะ
เป็ดต้องเข้าฟรีซ
แล้วนี่อะไร
ไม่ได้
น้ำจิ้มอ๋ออันนี้น้ำจิ้มทั้งหลาย
น้ำจิ้มทั้งหลาย
อืม
เลย ตะเกียบด้วย
เป็ดต้องเข้าช่อง
เออไกวๆนะแล้วมาพอไทยไกวๆนะ
ต้องฟีใช่ เออ
ร้องนะ
ไกวๆนะเชื่อฟังนะเก่งจัง
ลองเก่งมากเก่ง
เชื่อ
เลย
มาก
ฟังเลยโตเร็วๆนะ
เชื่อฟัง เร็ว
เอาพอได้ใจดีลูก
ได้เป็นหมอเหมือนกับมาม่าเลย
หมูแดงหมูแดง MK อ่ะเปิด
เออ แม่สบายดี
อ่ะมา สบายดีค่ะมามามาหนักกลัวพอได้หนัก
หมูแดง MK ไข่
ไม่พามาเที่ยวมั้ง
อ่ะนี่นี่ โอ้ นั่งรถเต็มแล้ว
นี่
<laughs> รถเต็มใช่ไหม
โอกาสหน้าอืม
ใช่
อืม
อืม
โชว์แล้วป่ะช่วย
จอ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 
นี่ ไม่เป็นไร
หมอไม้สิดอหมอจูไหม
ไม่ต้องไม่ต้องแม่
อืมจะจู
ไม่ต้องเดี๋ยว นี่แกจำปันเดี๋ยวจะ
เนี่ย
งานยังไม่ตี
เอา หนีจะเอาไปไว้ไหนหนีจะกินเลยหรือจะเอา
แช่ฟิตต้องแช่ฟิตเดี๋ยวกินเลย
โอ้ยแต่เลยมันหน่อยแต่สินนั่นบ่อยฉันเอามาไว้ในตู้เย็นได้ไหม
หนีเหนื่อยใช่ไหม เออ
เออแช่ฟิตก่อน
ได้เลยได้
เออได้
โอ้ได้เหรอ
เลย
นี่แกหนีกินได้นานแม่
ต้อง
มันต้อง
ไม่ใช่
ไป
ฟรีซ
พี่
แช่ตู้เย็นหมด
ต้องฟิตไหม
แต่ว่าพูดถึงถ้าจะกินก็กิน
ต้องแต่มันจัดการแต่อะไร
ได้นิดหน่อย
ถ้ากินเลยก็ตอนนี้ก็กินได้นะอืม
เดี๋ยวก่อนเขาเหนื่อย
เดี๋ยวก่อนเต็น
อ๋ออย่างนี้ก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ
ไม่จำเป็นต้องเต็มกี่ละอามะเดี๋ยวเขาค่อยไอ้นั่น
แล้วก็สับมากินเลย
ไม่ อันเจ้าไงหมดที่แต่โรคขี่มันเลย
รู้ไงวางไว้ก่อน
ตั้งไว้ก่อน
ไงจะบอกเนี่ยไอ้นี่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหมูแดงน้ำจิ้มเป็ดห
นี่น้ำจิ้ม
อ๋อ
ยิมสุหลิมล้อเฮียแต่
นี่
ใช้จิ้มเอา
ที่ดงย่อมนี่นาไว้เลยร้อนนี่น้ำจิ้มเป็ดจิ้มไก่นี่ ไอ้ก็ไม่รู้นะไงมันไอ้โจโก้ไงไม่รู้เรื่อง
ขีก็เป็นน้ำจิ้มเป็ดย่าง
แกะมาดิ
อืม
นี่เป็นน้ำจิ้มเป็ดย่างไงแก
เดี๋ยวปิดก่อน
โอ้ยตะเกียบมา
อืมโอ้โหตะเกียบยะ
มาที่ไหนคะเอ๊ะหนูมาที่ไหนเอ้ย
นี่อยู่ที่ไหนแล้ว
นะนี่ผอไทยรู้ไหมนี่ผอไทย
พูดเก่งแล้ว
อาบอกยังไม่กินข้าวใช่ไหมข้าวเย็น
รู้ไหม
พอกินเมื่อ
ยังไม่ได้กิน กินมืดเหรอโอ
ก็เดี๋ยวต้องรอ
อืม
้
สิ
กินประมาณเกือบทุ่มอ่ะเกือบ
อ๋อ โปรตีน
อืมอืม
ทุ่ม
อ๋อกินเกือบทุ่ม
งั้นก็เดี๋ยวตีมเลยเนาะ
จ้ะ กิน
กิน
เอา
เกือบทุ่ม
กับทุ่ม
บอกเอาบะหมี่หรือว่าเอาข้าว
เดี๋ยว
กิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอา
ก็พอ
กับข้าว
บอกเขาจัดการเอง
บอกกินเดี๋ยวอาบอกจัดการเอง
เดี๋ยวพอจัดการ
เหรอ
นะ
จัดการเองได้
อาบอกจัดการ
แม่อันนี้คือ
ช่วยทำช่วย
มีกล่อง
น้ำ
ทำ
น้ำจิ้มไงด้วยเต็ดเหรอ
จิ้ม
เออเนี่ยน้ำจิ้มอืม
เป็ดกับหมูแดงนี่เหมือนกันใช่
แล้วเนี่ยโตหมอที่ล่ะ
เหมือนกันค่ะมามาไหนเดี๋ยวดูซิ
ไหม
เหมือนกันเลยชนิดเดียวกันเลยจ้ะ
หมูแดงเช่นนี้เดียวกัน
หมูแดงกับเป็ดมันอันนี้เดียวกัน
แล้วทำไมมันต้องมีซองเล็กซองใหญ่ของมัน
ไม่มันน้ำเดียวกันหมูแดงกับเป็ด
มันน้ำเดียวกันอันนี้
เออ
อ๋อน้ำจิ้ม
ก็อันนี้ซีอิ๊วซีอิ๊ว
นี่แก นี่ลุกนี่หมอละจะ
โอ้ยลาดแกหมอโอ้ยลาด
หมอราดไง
ลงเขียนไหมนี่แกนี่ลุก
หมอลาด ไม่โอ้ยเลยโอ้ยลิมละเพี้ยหมอ
อ้อยแต่นี่ลาดนี่
จิ้มก็ได้ราด
อื
จ้าจ้า
ก็ได้
แกะใส่ถ้วยไว้แต่
ม
จ้าเข้าใจ
น้ำจิ้มมา
อืมพะโล้อ่ะอืม
นี่ 唔需食厨房的，唔
ฟิตฟิต
หมายว่า
需拿湿晒，
ราดลงไปก็อร่อยราดลงไปก็อร่อย
ไม่ใช่ก็แล้วแต่อาม่าจะราด
พวกงอปอยให้หมอพวกชุดงอปอยให้หมอ
ฟองตู้เย็นไป
ตรงตู้เย็น
ไม่เดี๋ยวหนีกินก่อน
กิน
ไม่
ไม่
ก่อน
กิน
กองอ่ะ
ของเอาพอหั่นมาเป็นใส่จานไงแล้วก็
ก่อน
จ้ะ
ราดไปเลยอร่อย
จ้ะจ้ะ
อันนี้น้ำจิ้ม MK ไอ้นี่อ้อยซิซุนนะ
เออ
เขาเอามาให้
อันนี้เผ็ดนะ
นี่ก็
อืม
ตลกดีเขาเอามาให้
อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเหรอ
งง
ไม่ได้ใส่พริกไม่ได้ใส่อะไรนี่แก
เอาพอก็หั่นเป็ดมาใส่จานแล้วก็ราด
อย่าเอาพอ
แล้วแต่อยากจะ
ไปเลย
กินไม่ได้เท่าไหร่หรอก
จิ้ม
อืม
นั่นไปอย่างนั้นแหละ
ก็ค่อยๆกินนะค่อยๆกิน
อ๋อค่อยๆกินค่อยๆกิน
กินได้หลายวัน
ค่อยๆกินเฮาซิกันนะอืม
ถ่ายไว้ ช่วยถ่ายนะ
อ่า อืมนี่ไงของเธอ
อ๋อ นี่แกอูซี่อยู่กิวรัดเจียวแกพริกน้ำส้มอ่ะ
อืม อืม
น้ำส้ม
นี่น้ำจิ้มอันนี้
อืม
ขิงดองกับแตงกวา
ขิงดองอาปอก็ซิแค่
อืม
กิน
นะ
ที่แกที่แกที่แกเออ
ขิงดองก็ชอบ
อื
ที่แก
ขิงดองแตงกวา
ม
อืม
อันนี้น้ำซีอิ๊ว ซีอิ๊วซีอิ๊วกับอะไรนะพริก
ซีอิ๊วกับพริกดอง
อ๋อไม่เผ็ด
ดอง
ไม่เผ็ด
ค่ะ
น้ำสุกี้เอ้ยไม่ใช่น้ำจิ้ม
หวานหวานเค็มๆนิดหน่อย
มองใหญ่เอ้ยอะไรหิว
กำลังตื่น
เออเหลนเหลนนะพอ
เปล่าหิวไหมคะ
จูนจูนจู
หิวไหมมัน
เหลนนะพอนะ
นจูนจูน
พอตายไม่มีอะไรกินนะ
พอใจ
ไม่หนีอ้อยไงฟ้องหนีเจ้ามาไก
จูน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 โอ้โหตั้งใจมาหาผอ
มาให้งานลูกฟ้องหนีไหวไหม
ใจตั้งใจ
ท้าย
ไว้
หาพอ
จริงๆพ้องเย็นๆไหนไว้จัดการตู้เย็นนี่
อ๋อไหวเหรอ มานี่แกหมังซุกแก
นี่เอายังพ้องงอไปเต็ม
เดี๋ยว แช่เย็นฟองแล้วพ่อหญิงแตะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเออ
ต้อง
เนี่ยกิ
เออ
แช่ต้องแช่
วซอนมีผุนหนี
กี่ลูกลูกเออ
อืม
นี่ลูกไอ้ห้าใจก็ได้นะ
คุณ
ลูกอีห้าใจแต่
อ๋อ
นี่แกเก็บ
นะอืม
เออเขาลวกมัน
ยังไม่ได้ลวก
หน่อยมั้งไม่ได้ลวกเลย
ไม่เขายังไม่ลวก
ยังไม่ลวกเลย
เขายังไม่ลวก
ใช่ไหม แค่ลูกไอ้ห้าใจแต่แก
ทำจะว่าทำจะว่า
เออพ้องมาไกลมั้ง
ก็เหมือนบะหมี่ธรรมดาน่ะ
อ๋ออ๋อ
โอ้ยแต่
ลวกเสร็จก็ฟองที่หิวร้องฮีคุกคุกคุก
นาทีหนึ่งก็พอแล้ว
อี
นะ
พอ
ห้าใจซุยกุนกุนลุกลุกลุกห้าจน
กระเทียมนี่มีกระเทียม ถ้า
อ๋อ
เตะละ
บอนี่มีกระเทียมใช่ไหม
มานี่อันนี้กองไงเนี่ยเข้าใจ
กระเทียมนี่ลุกที่ลอยม้อย
กระเทียมเจียวนะพอ
เนี่ยไอ้กุนซุยจะจอซุนลองหมอซุยจะ
อ๋อ
อืมอืม
เนี่ยสิอับของหมูแดงล้อมซุยซุย
อ๋ออ๋อ
นี่ไม่ฟองซีอยู่ฟองมีมาแก
เก็บ น่าจะประมาณถ้าฟรีซได้ประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์
มันก็ราดน้ำ
อ๋อนั่นไม่
กินได้
นี้ลงไป
เป็นไร
เสียเตา
อยู่ได้
ไม่เป็นไร
ไรนี่
อยู่
นี่ราดน้ำนี้ลงไปก็ได้
เตา
อย่า
น้ำเป็ดก็อร่อยอืม
อย่า
นี่แก หลิมล่องนี้ก็ได้
อืมอย่างน้อย
อืม
อืม
ราดกับหมี่อ่ะ
อร่อยเลย
อ๋ออ๋ออ๋อเออ
อืม
ใช่ใช่
เออ
ราดก็มีเอาซิแกอืม
แล้วก็ เป็ดนี่
จะมายุ่งแต่เหรอ
อันนี้เหมือนกันหมด
อืม
นุ่มแกก็เนี่ยเหมือนกันหมด
ไม่เอาพอกลัวของ
เหมือนกันหมดมีถุงใหญ่ถุงเล็กไอ้อันเดียวก็ทำเดียวว่า
นั่นน่ะสันป่าเราคนป่าไม่
ใช่
หมอ
ค่อยกินนะ
<laughs> ยังแก
มีเด็กๆเยอะเลยเนาะ
เนี่ยเป็ดย่าง
อันนี้น้ำ
เด็กๆเยอะอืม
อืม
เพื่อนเยอะเลยข้างหลังเห็นไหม
ดูสิเล่นกันใหญ่เลย
อืม เล่นกันใหญ่
โอ้เพื่อนเยอะ
อย่าเจนะ
เลยเพื่อน
เลย
ดู
เยอะแยะเลย
เพื่อน
เพื่อนเยอะนะ
อืม
ยิ้มแล้วเว้ยยิ้มแล้วผ่อนท้ายเลย
โอ้เนี่ยยิ้มเนี่ยอยู่
นี่หวานน่ารัก
ที่บ้านอยู่กรุงเทพนะเมื่อไหร่มาหาปอดท้ายเมื่อ
แมว
เสียงอะไรนะ
ไหร่มาหาปอดท้ายเออ
แมว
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 แมวมัน
กัดกัน
แมวใช่ไหม
แมว
โอ้ยแมวมันยังสึกเลี้ยงกองหรอก
มีกี่ตัว
แมวคนอื่น
เมีย
อ๋
เขา
คนอื่นต้อง
อ๋อ
อฮะ
กี่หลอยชิมซิอาหากินอ่ะ
อ๋อมาหากินมา
ค่ะเออเออ
ไงชุดง้อป้อยมา
หากิน
มา
ยิบเหรอ
อืม
ไงถุงนี้แช่ฟิตตัวหนึ่งก่อน
อืมอืมอืม
แช่พี่ตัวหนึ่งกินตัวหนึ่งอ่า
นี่กินได้หลายวันครึ่งเดือนก็ได้
อืม
เออเออ
ก็
อืมแช่พี่
แต่ไงแช่ตู้เย็นอยู่เต็มแต่ไงหมูเต็ม
แล้วแต่นี่นะ นี่ทำเองไหวเหรอ
เออหมูจงก้นอันโตไงโจเต็
ไหวหมอทองก้อนตาชุดลอยตาชุดลอยเซนกิเมื่อกี้ร้อน
ได้ไงแต่ไงทำได้
อ่าอันนี้
ร้อน
ทำได้
ทำได้ใช่ไหมอืม
นี่แกนี่
มาใกล้ไอ้โจเต็
มาหยิมสุจินสาวสิแต่อันนี้แกเหนียวสิกตอกอดกอดชุดเลย
อ๋ออมซื้อกินเช้าเหรอ
กินหลงเมาสิแกแต่อันนี้แก
ตอนนี้ ตอนนี้
ไม่หรอก
ผมจะกินเตาแล้วตอนนี้ยังอุ่นๆนะอืม
อันนี้ซินซินแต่อันนี้น้ำจิ้มนี่หนีจุ เตาชุดหลอยเนี่ยยังร้อนๆเหมือนกันเหมือน
อย่าลงเที่ยว ลงจับเนี้ยถุงยงได้อ่ะ
เหมือนกัน
อ๋อ
กัน
แค่ยองใจยองแง่
หมดเรื่องกันแต่เรื่องไงฟ้อง
กัน
อืม
สาวสาววงติดเหรอ
เออ
สาวมา
กินน้ำหมอสาวแหละ
อืม
เดี๋ยวแต่หมอฝ้ายเราเพิ่งซื้อมา
แล้วเนี่ยตัวที่มาไอ้ไก่จงเสีย
เดี๋ยวกี่ไอ้ไก่ชองกี่ไอ้เกี่ยวของกันแล้วก็งาตอที่ฉุงเหลืองสิ
แล้ว แล้วฟังการ
อ๋ออ๋อ
ฟันเดี๋ยวก็กลับมาใหม่กลับมานอนนี่
อ๋อก็กลับมา
อืมอืม
งาตอเรื่องจะมานอนนี่
นอนนี่
อ๋อโอ้ยเตะนี่เหรอให้หรอให้อาม่าบุ
นอนนี่
เดี๋ยวนี่
ขาหมอเอว
นอนได้
<laughs> นอนได้นอนได้
ไม่มีเอวหมอ
อากาศเย็น
ไม่
เออ
ไง
เป็นไร
ไม่มีแอร์
อากาศเย็นนะ
ตำตำตำแอบดูใช่ไหม
อากาศเย็น อากาศเย็นเนาะเอาฟังเนาะโอ้โห
เพิ่งตื่น
ฟางนี่เป็ดอะไรคะบอกดิ
นี่เป็นอะไรคะ
เป็ดเป็ดชื่ออะไร
บอกไทยสิ
เป็ดนี่สิ
ตุนง
บอกไทยรู้สิเป็นอะไร
ดูสิ หมูง้อดูสิเป็ดอะไรนี่เป็ด
หมองอโชว์
เลย
อะไรคะ บอกเป็ดอะไร อย่าถอยเกินไปนะ
หมอไงตีไงรู้
เออ
อันนี้เป็ดอะไรคะบอกอภอไทยอภอใต้ไม่รู้ว่าเป็นเป็ดอะไร
เลย เอ้ย
เป็นอะไรคะ
บอกอภอไทยก่อน
เอามาจากไหนจับมาจากไหนนี่ฮะ
จับมาจากไหนบอกอภอดิ
จับมากรุงเทพใช่ไหมจับมาจากกรุงเทพเนี่ย
ไปซื้อมาหรือจับมา
เนี่ย
ชาวแสงกี่
<laughs>
แต่เจ๊เนี่ยดูดิเนี่
กอง ซิปนี้เตรียมกอจังสาวเฮา
ยดังดู
เจ๊เจ๊มา
เยอะแยะเลย
ฮัลโห
แล้ว
เยอะแยะเลย
ล
เพื่อนเต็มเลย
เพื่อนเต็มเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม
เพื่อนเต็มเลย
อยากเล่นด้วยนะเพื่อนอยากเล่นด้วยนะ
นี่มันที่เกียจเบิกตู้เบิกโตก็มาโง่ขอดูแล้ว
เออ
หมูแดงหนีเช็ดพอกๆเลยอ่ะไอ้นี่หมังเอา
หมูแดง
ก็เดี๋ยวมามากลับมามาค่อยๆทำมาพอแหละ
สิบหนีเจ้าแฉไว้
อืม
ไม่เดี๋ยวเขาจัดการของเขาเองเขา
หมอไงโอ้ทุ่งทุ่งกว่าจัง
ฮะ
ไม่
เจ๊กินไม่ลง
เอาพอ
ทำเขาไม่ถูกใจอภอทำเอง
แล้วพอ
ช่วยพอแล้วแหละมา
พอก็สับเป็นเนาะ
ไม่ต้องอภอเขาทำเองได้เขา
ทำเอง
ทำเองได้
ถูกใจเขาไม่เอา
ผักไก่ผักอะไรทำเองนั่นเอง
เอาพอสั่งงานคนอื่นได้แล้ว
อาพอจะสับไก่เองอืม
โอ้สบายสบาย
จับเอง
ไม่ต้องทำเอง
สบาย
นั่นอะไรทำเองนั่นเพ่
อืมอืม
นี่แกหนีมาฟ้องเรา
ทำเอง
อืม
ไปนะ
อืม
ช่อง
ไงรู้
เดี๋ยวช่วยเข้าตู้ให้แล้วกัน
ธรรมดาได้อันนี้ไม่ต้องช่วงแข็งช่องธรรมดาเลย
เออ
อืม
อย่าเอา
อันนี้ต้อง
อืม
ช่องแข็งเหรอ
ฟิตเหรอ
ฟีดเถอะม้า
หมอช่องแข็งเหรอ
ไม่หมดหรอก ไม่
ช่องแข็งก็ได้
แข็งได้แต่ว่าพอเอา
เอาไปนึ่ง
สมมติว่าแข็งเสร็จก็รอให้มันละลาย มันจะไม่เกาะไม่เกาะ
นี่จะกินกี่วันเท่านั้นเอง
อืม
อ๋ออันยังแก
อาชิดานาชุ
หมอช่องกัน
ของหนูฟีดบ่อยที่หนูเคย
ลอย
เจ๊ม
ฟีดไ
จ้ะ
องอย่าโตชิโต
งปกติ
ไม่
โล
ถ้าเป็นบะหมี่ต้องฟีด
งาต้องไม่กิน งาต้องไม่กินเบื่อ
มองเลยชิดว่าน่ะ
ลอยเดี๋ยวหนีอันนี้จากการซื้อให้หนีกิน
กอง
งา
มีเยอะ
นึกกอง
โตกินจนเบื่อแล้ว
กินจนเบื่อเลย
หมอเอ็มอะไรพรุ่งนี้มากินข้าวนะขอนัดกับ
ใช่
ได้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 จ้ะ
คิวแล้วนะไม่กินไงโกรธ
น่าจะไอคิวไหน
กินเนี่ยกินเด็เนี่ยไม่กิน
เลยนะ ไม่กินไงโกรธกินสักมื้อก็ยังดีคุณหมอ
เดี๋ยว
กิน
กินไหนเมื่อ
สั่งมาเดี๋ยวสั่งมา
กินสักมื้อก็ยังดีมื้อ
จัดไป
กินไหนเมื่อ
เที่ยง
เลยกินกับพอทุก
มื้อเที่ยงมื้อกำมื้อค่ำ
กินกับอาพอ
ได้เลยได้
ก็ได้
กินกับอาพอ
เลย
เดี๋ยว
ฝีมืออร่อย
ซื้อ